สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ คุณคือผู้ถูกเลือกนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อ รายละเอียดไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงมีการเปิดคอร์สนะคะ สอนเรื่องของการอ่านไพ่นะคะ ลง ยูทูบ มีทำปกนู่นนี่นั่นนะคะ ตัวต่อตัวหรือว่าจะเป็นเปิดกล้องก็ได้สำหรับใครที่ไม่สะดวกก็ลองดูรายละเอียดกัน หรือทักมาถามเฟิร์สเลยก็ได้นะคะอ่ะ มาเริ่มเช็คพลังงานกันเลย ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอเช็คพลังงานของทุกๆคนหน่อยค่ะ ใบแรก The Sun ค่ะ สวยงามมาก Six of Swords Nine of Pentacles The Lover ว้าว สุดยอดมากๆ Strength Queen of Cups นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles และ Two of Wands มีพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ดิน พฤษภกันมังกร ราศีสิงห์ ราศีเมถุน ดินเนาะ แล้วก็ลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เฮ้ย เหมือนจะครบทุกธาตุทุกราศีเลยเนาะ แต่ว่าที่แบบชัดเจนเด่นๆเลยเนาะ ก็จะมีเมถุนนะคะ แล้วก็สิงห์ นะคะ อ่า พลังงานนะคะ เอ้ย มันอาจจะมืดนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าแฟลชทำไมแฟลชเฟิร์สไม่ติดก็งงเหมือนกัน ก็คือ เอ่อ พลังงานของคุณ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความแบบ เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนที่ เซนส์แรง เออ จะบอกว่าเซนส์แรงก็ได้ สัญชาตญาณแม่นยำ ไม่รู้ว่าคุณเชื่อเซนส์ตัวเองหรือเปล่า อืม ถ้าเกิดว่าฟังตัวเองดีๆอ่ะ คุณจะแบบเซนส์คุณจะเป๊ะมากๆ หลายๆเรื่องที่แบบมันมีความแบบ ที่คุณรู้สึกว่าบังเอิญอ่ะ แต่จริงๆมันไม่บังเอิญ เหมือนการที่คุณเดินเปิดมาเจอคลิปเนี้ย บางคนอาจจะตัดสินใจแบบว่า จะเปิดดีไหมอะไรเงี้ย แต่ก็กดเปิดมาไม่รู้ทำไมนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ มันคือเซนส์ของคุณ เนี่ยใบเนี้ยสื่อถึงคนที่มีเซนส์ เอ่อ อาจจะเป็นเซนส์ของทางความรู้สึกก็ได้นะ เอ่อ ส่วนมากจะเป็นเรื่องของความรู้สึก จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น บางทีก็เป็น เป็นเดือดเป็นร้อนกับคนอื่นก็ได้ เป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น เป็นคนแบบ แม่พระหรืออะไรเงี้ย ฟีลนั้นนะคะ แล้วก็สามารถดูดซับพลังงานของคนอื่นเขาได้ เวลาเขาเป็นทุกข์เขาเป็นร้อนกันอะไรเงี้ย คุณก็จะรับพลังงานรับรู้ได้ว่า โอ๊ย เขาแบบ ตอนนี้เขากำลังแบบไม่โอเคอยู่ ทั้งๆที่เขายิ้มนะ สมมตินะ แบบเดินไปหาเพื่อนอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าเพื่อนจะยิ้ม เพื่อนจะพูดดีอะ แต่คุณก็แบบความรู้สึกคุณแบบมัน มันบอกได้ว่าแบบเขามีอะไรในใจ เขามีความทุกข์ในใจอะไรเงี้ย เออ หลายๆคนมักจะมาปรึกษาคุณนะคะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ในตัวตนของคุณ แต่ว่าใน เอ่อ พลังงานของคุณในตอนเนี้ย เหมือนเป็นช่วงของการที่ มองดูสถานการณ์ต่างๆ หรือมองดูความคิด มองดูอารมณ์ของตัวเองนะคะ เหมือนเป็นช่วงที่แบบ เหมือนคุณเฝ้าระวังอะ ใครที่แบบดูคลิปเฟิร์สมาก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็แบบลองแบบฝึกตามอะค่ะ มันจะเป็นการที่แบบเหมือนฝึกดูตัวเอง ฝึกดูตน รู้กาย รู้ใจ รู้ลมหายใจ รู้ความคิด รู้ความรู้สึกของตัวเอง โฟกัสตัวเอง อยู่ เอ่อ ทำความเข้าใจ ทำความรู้จักกับตัวตนภายใน กับจิตวิญญาณของตัวเองอะค่ะ เนี่ย เราจะเห็นอะไรมากขึ้น แล้ว แล้วแบบคุณ คุณรู้ทันสิ่งต่างๆมากขึ้นอะ รู้ทันตัวเองเนาะ เวลาแบบตัวเราบางทีแบบฟุ้งซ่าน บางทีเราคิดลบ บางทีเราแบบส่งแบบคลื่นความรู้สึกแบบไม่ดีไม่ดี เอ่อ ให้กับตัวเราเองอะ อย่างเช่นแบบความไม่มั่นใจ ความไม่เชื่อมั่น ทั้งๆที่ตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งมาก เป็นคนที่แบบ มีความรักตัวเองนะ บางคนเนี่ย หลายๆคนเข้าใจความรักแหละ เออ หลังจากที่ไม่รู้นะ เฟิร์สรู้สึกว่าแบบต้องมีแหละ คนที่แบบผิดหวังกับเรื่องความรักมา เยอะอะ เออ แล้วจนตอนนี้คุณเข้าใจความรักแล้ว แล้วก็ มีความรักไร้เงื่อนไขอะในตัว ของคุณมีพลังความรักไร้เงื่อนไขอยู่ในตัว อย่างแรกเลย ถ้ารู้สึกว่าคุณยังมีเงื่อนไขอยู่ ลองเช็คดูว่าตอนนี้เรายังมีเงื่อนไขอยู่ไหมกับตัวเอง อืม เราต้องไร้เงื่อนไขกับตัวเองให้ได้ก่อน แล้วพอคุณไร้เงื่อนไขกับตัวเองได้ใช่ไหม คุณก็จะไร้ เริ่มไร้เงื่อนไข มันจะแบบเข้าสู่กระบวนการรักไร้เงื่อนไข แล้วซึ่งถ้าใครที่ทำได้หรือใครที่เข้าถึงจริงๆ เข้าถึงความรู้สึกจริงๆอ่ะ มันจะเป็นพลังที่มหาศาลมากๆ เป็นพลังที่แบบ บางคนก็อาจจะได้เลื่อน เขาเรียกอะไรอะ เหมือนแบบมิติอะ เลื่อนมิติเนาะ เพราะว่าใครที่แบบผ่านความรักไร้เงื่อนไขอะ มันก็คือต้องเคลียร์ ต้องผ่านจุดที่แบบกระเทาะอัตตา กระเทาะตัวตนเก่าๆ ตัวตนเดิมๆ ต่างๆนานา ความเศร้า ความไม่มั่นใจ ความกังวล ความเครียด อะไรที่เป็น เอ่อ ตัวตนเราเดิมๆอะ อืม ที่มันไม่ใช่ the best version ของเรา ที่เราไม่ต้องการอะ นั่นแหละค่ะ มันเป็นช่วงที่คุณเฝ้าดู เฝ้าขัดเกลา อืม หลายๆคนนะคะ ก็คืออยู่ในจุดที่อยู่แบบแปดเหรียญ เก้าเหรียญแล้ว เออ เป็นเศรษฐีนี เป็นแบบเศรษฐี ใจบุญเป็นเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์อะลอยตัวแล้วอะเออ มีความมั่นคงและมีความเบิกบานใจ อิ่มเอมใจ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี คือความรักไม่ต้องก็ได้ ฉันแบบค้นพบความรักภายในใจของฉันแล้ว ฉันรักตัวเองเป็นแล้ว อะไรประมาณนั้น ทำนองนั้น ถ้าความรักมีมาก็ดีอะไรเงี้ย แต่ไม่มีฉันก็อยู่ได้ ฉันไม่โหยหาความรักอะไร feel นั้น ส่วนมากจะแบบนึกถึงแต่เรื่องอนาคต นึกถึงแต่เรื่องแบบเราจะพัฒนาตัวเองยังไง จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม จะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติม หรืองานเสริมจะทำอะไรดีนะ อะไรเงี้ย เหมือนในความคิดของคุณมันมีแต่การพัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพของตัวเองอะค่ะ แล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณของคุณหรือจิตข้างในของคุณตัวตนของคุณเป็นคนที่แบบจัดการตัวเองได้ทุกอย่าง เป็นคนจัดการตัวเองเก่งมาก แล้วก็แกร่งมาก ไม่รู้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านบู๊ลุยไฟบุกน้ำลุยไฟอะไรมา ก็คือที่สุดของที่สุดของความแกร่ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแกร่งมาก ถ้าเป็นผู้ชายก็คืออยู่แล้วนะคะ ส่วนมากเนาะมันเป็นพลังงานของ feminine ที่เฟิร์นเห็นเนาะเป็นพลังงานของผู้หญิงซะมากกว่า อืม แต่ก็มีนะ มีผู้ชาย คุณผู้ชายก็จะเป็นแบบ เอ่อ แบบเป็น feel แบบว่าเป็นสามารถเป็นที่ปรึกษาได้อะ เออ จะเป็น feel ที่แบบ เอ่อ คนรอบข้าง พี่น้อง หรือผู้ใหญ่ หรืออะไรเงี้ย อาจจะแบบมาขอ ชอบมาขอคำแนะนำ มาขอคำปรึกษา หรืออะไรเงี้ย กับคุณน่ะค่ะ ซึ่งแบบคุณแบบมีความเข้าอกเข้าใจ มีความเป็นโอปป้า มีความน่ารัก มีความนุ่มนวล เป็นคนแบบมี sense เป็นคนที่แบบ connection เยอะ อะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ เฮ้ย คลิปนี้ก็จะมีจริตจริตนิดนึงเนาะ เพราะว่า ไม่รู้อะไร <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใต้สำรับกันนะคะ ว่าเป็นอะไร ว้าย The Magician อีกแล้ว เหมือนคลิปเมื่อกี้เลยทุกคน คลิปที่เฟิร์สเพิ่งอัดไปเมื่อกี้ ก็คือคุณไม่ธรรมดา หลายๆคนคือศักยภาพของคุณมัน มัน มัน มันไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่มีจำกัดจริงๆอะ โปรดได้โปรดอย่าจำกัดศักยภาพของตัวเอง ได้โปรดอย่าตรี ตรีอีกแล้ว <laughs> ได้โปรดอย่าตีกรอบของตัวเอง เออ อย่าตีกรอบ อย่าตีกรอบศักยภาพ อย่าตีกรอบว่าแบบฉันไม่มีพรสวรรค์ ฉันไม่เก่ง ฉันได้แค่นี้ ฉันทำก่อสร้าง ฉันนู่นนี่นั่น ฉันทำอาชีพแบบนี้ ฉันไม่มีเงินนู่นนี่นั่น ฉันแต่อันนี้ ทุกคนคะ เปลี่ยนได้เสมอ ศักยภาพอะ เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปถึงในจิตวิญญาณของเราอะ เราจะรู้เลยว่าเราทำอะไร เราจะรู้เลย เราจะมั่นใจว่าเราเก่งอะไรนะคะ อยากให้ทุกคนมีกำลังใจ ถึงแม้ว่าวันเนี้ยมันจะไม่มีทางอะ ถ้าตอนนี้ทำอะไรได้อะ เฟิร์นแนะนำอะ ถ้าสมมติมันคิดอะไรไม่ออกจริงอะ ฝึกสมาธิกันเยอะๆค่ะ ฝึกสมาธิเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ แล้วก็ฟังเสียงข้างในตัวเองเยอะๆ ฟังเสียงด้านตัวขาวอะเนาะ มันจะมีตัวขาวกับตัวดำ เฟิร์นอธิบายไปเมื่อ อ่า คลิปที่แล้ว ชื่อว่า คลิปที่แล้วรางวัลเด็กดีอ่ะ เออ ลอง ลอง search ดูหรือว่าลองไปเลื่อนดูนะคะ เฟิร์สอธิบายเรื่องตัวขาวตัวดำ ให้เราฟังตัวขาวในตัวเราอ่ะ เออ จิตวิญญาณ จิตวิญญาณ <laughs> จิตวิญญาณเราเคยบอก เคยอะไรอย่างเงี้ย เราอ่ะ เราเคยฟังเขาไหม หรือเรามัวแต่ฟังเสียงแบบ เอ่อ ตัววิญญาณ ตัวจิตสำนึกของเรา ตัวไออีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวดำของเรา ตัวมัน ตัวดำ ตัวมืด ตัวพาเราไปแบบเสียหาย ตัวพาเราไปแบบตามกิเลสอะไรเงี้ย ให้เราเลือกฟัง ให้พยายามแยก หลายๆคนถ้ายังแยกไม่ออก ค่อยๆฝึกไปค่ะ ฝึกแบบลองฟังแบบทางที่ดีที่เขาคอยเตือนเราอะ เออ เวลาเราจะทำอะไรดื้อๆ เวลาเราจะดื้อๆใช่ไหม เหมือนมันมีความรู้สึกอะ ให้ ให้สังเกตอะ มันจะมีความรู้สึกนึงว่า เฮ้ย หรือว่าไม่ควรมาอะไรเงี้ย อย่าเลยดีกว่า อะไรเงี้ย เออ บางทีแบบรู้สึกว่าอยากนั่งสมาธิอะไรเงี้ย แต่ไอตัว ตัวดำบอกว่า เดี๋ยวค่อยก็ได้ เออ เดี๋ยวฟุ้งอะไรเงี้ย อย่านั่งเลย เดี๋ยวผีมา มันน่ากลัว นู่นนี่นั่น เนี่ยค่ะ มันคือ มันเป็นจุดบล็อก มันเป็นจุดบล็อกตัวหนึ่ง มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนมัน มัน มันเป็นพลังงานอะไรสักอย่าง หรือว่า หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟ้ามันยังไม่เปิดหรือเปล่า หรือเป็น เป็นม่านบังตา ทำให้คุณแบบไปฟังตัวนั้นน่ะ อืม จนไม่ได้ทำอะไรดีๆให้กับตัวเอง จนไม่ได้เติมพลังกายพลังใจให้กับตัวเองอะ รู้ไหมการ เฟิร์ส เฟิร์สจะบอกว่าการนั่งสมาธิเนี่ย มันเป็นการเติมพลังกายพลังใจ เติมความคิดสร้างสรรค์ เติมสติ เติมทุกอย่าง คือหลายๆด้าน สุขภาพ เอย อะไรเอย เมื่อเรานั่งสมาธิจิตใจเราเปลี่ยน ร่างกายเราเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะ อ่า ลองสังเกตดีๆ เวลาที่เราเครียด หรือเวลาที่เราอะไรเงี้ย บางทีอะมันส่งผลออกจากทางกายภาพเรา ทางร่างกายของเรา อย่างเช่นสิวขึ้นบ้าง อะไรบ้าง ปวดหัว ปวดท้องไมเกรน อะไรก็ว่าไป ลองสังเกตดู หรือบางคนแบบเป็นโรคผิวหนังนู่นนี่นั่นเลย บางทีเกิดจากที่เราทำจากจิตใจเราเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราทำร้ายร่างกายเราเอง โดยที่เราไม่ออกกำลังกาย เราไม่กินอาหารที่มีประโยชน์ อันเนี้ยไม่ควรนะคะ อันนี้ปรับใหม่ทุกคนเปลี่ยนได้เสมอ แต่พลังงานน่ะ ส่วนมากที่เฟิร์สเห็นเนาะ เหมือนคุณแบบ คุณแบบรักตัวเองแล้วอะ คุณอุดมสมบูรณ์มากๆแล้วอะ มัน feel เก๋ feel good อะ เออ แล้วก็เฟิร์สไม่แปลกใจว่าทำไมหัวข้อเนี้ยมันถึงเป็นแบบนี้ ถ้าคุณเจอคลิปนี้คุณคือผู้ถูกเลือกใช่ไหม ก็คือตามนี้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกัน ให้ ให้พยานโลกบอกดีกว่าว่า ทำไมคุณถึงเป็นผู้ถูกเลือก แต่จริงๆเฟิร์สก็พูดไปหมดแล้วแหละ ส่วนมากนะ เฟิร์สจะบอกว่าเวลาที่เฟิร์สใช้ไพ่สำรับเนี้ย แล้วเปิดได้ The Magician อะ แสดงว่าคนคุณคือผู้ถูกเลือก บางทีอะเหมือนโชคชะตามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเรื่องไหนที่คุณไม่เคยรู้ เรื่องไหนที่คุณไม่เคยเข้าใจ มันถึงเวลาที่ต้องเปิด มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน เวลา มันถึงเวลาที่ต้องแบบเข้าใจ ต้องเก็ต ต้องเริ่มพัฒนาแหละ เพราะว่าเพื่อศักยภาพของคุณที่มันยังรอคุณอยู่ เพื่อจิตวิญญาณของคุณที่เขารอคุณเข้าไปเชื่อมต่ออยู่นะคะ มันไม่บังเอิญจริงๆ ทุกคนในการที่เราได้เชื่อมกับจิตวิญญาณของเราอะค่ะ เฟิร์สไม่ได้บังคับนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับชีวิตเราอะ ในการดำเนินชีวิตอะ เราจะไม่ไปไหลตามโลก เราจะไม่ไปแบบ ไป เอ่อ ไหลตามสิ่งภายนอกอะ สิ่งเร้าภายนอก สิ่งที่มากระทบเอย ความทุกข์เอย หนี้สินเอย อะไรต่างๆอะ ส่วนมากเรามักจะไปทุกข์กับมันใช่ไหม เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมา แต่เมื่อเราได้มีการยกระดับจิต มีการฝึกจิต เอ่อ จิตวิญญาณของเราอะค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะรู้ทันอะไรต่างๆได้มากขึ้น เราจะไม่ไปแบบไปเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนกับสิ่งที่มันมากระทบกับเราอะมากขึ้น เนี่ย แล้วเวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรใช่ไหมคะ มันจะโฟลว์มากขึ้นอะ มันจะแบบ พอคุณทำได้ปุ๊บ คุณจะรู้สึกฟินมากๆ รู้สึกแบบ เฮ้ย เราก็ทำได้นี่หว่า เราก็เก่งกันนี่หว่า อะไรเงี้ย ชมตัวเองบ่อยๆ รักตัวเองเยอะๆ กอดตัวเองเยอะๆ ชมข้างในเยอะๆ อืม ถ้าใครตอนนี้รู้สึกแบบ มันไม่มีรู้ความรู้สึกแบบ ไอ้คำว่ารักตัวเองอะ มันต้องเป็นความรู้สึกจากข้างในจริงๆทุกคน ถ้าตอนนี้ยังไม่มีความรู้สึกอะ ฝึกเชื่อมกับเขาเยอะๆ โอบกอดชมตัวเอง ทำอะไรที่แบบให้มันที่ที่แบบว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวเองเยอะๆอะค่ะ ตั้งเป้าหมายไว้เล็กๆก็ได้ พอทำสมมติอะออกกำลังกาย อันเนี้ยก็ยิ่งควรเลย ก็คือออกกำลังกายวันละแบบสิบนาทีจุดจุดเริ่มต้นเนาะ อย่างน้อยอะ ขยับแข้งขยับขาหรือออกไปเดินอะไรเงี้ย เดินไปกลับจาก เอ่อ เอ่อ หน้าอะไรนะ หน้าปากซอยถึงตรงบ้านเราถึงหน้าปากซอยสักห้าหกรอบ อืม นะคะ พอทำได้ปุ๊บคุณจะรู้สึกแบบเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรสารเอนโดฟินใช่ไหมมันหลั่งอะ ฮอร์โมน เอ่อ ที่ชื่อว่าเอนโดฟินอะ มันหลั่งเพราะเราทำตามเป้าหมายเราได้สำเร็จ อืม จากเล็กๆเนี่ยแหละ แล้วมันจะค่อยๆเริ่ม เนี่ยค่ะ ดูแลสุขภาพรักร่างกายเรา รักจิตใจเราตั้งแต่ตอนเนี้ยนะคะ ตอนที่เรารู้อะ เพราะว่าอีก เอ่อ ในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ย มันจะเจออะไรต่างๆอีกมากมายเลย จิตใจที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะเอาอยู่ เมื่อใครที่แบบ เอ่อ ที่มาแบบเนี่ย คุณโชค เฟิร์สรู้สึกว่าหลายๆคน เฟิร์สตัวเฟิร์สเองนะ อันนี้เฟิร์สก็อ่านไพ่ตัวเฟิร์สเองด้วย เฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สโชคดีมาก ที่ได้มาศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณ ได้เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทุกคน ที่ทุกคนควรรู้อะ อืม เพราะว่าเนี่ย ตอนนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนโฮโลแกรมบนโลกมายาเนี่ย บนอะไรที่มันไม่มีอะไรจริงเลยอะนะคะ เข้ามาค้นหาความจริงกัน เข้ามารู้ เข้ามาแบบไป เขาเรียกอะไรอะ มันจะนำไปสู่การล้น ล้น <laughs> การพ้นทุกข์อะ เออ เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ได้อะ ทุกคน หลุดพ้นได้อะ ซึ่งทุกคนทำได้ อย่าไปจำกัดความเชื่อแบบ อย่างเช่นบางคนเนาะ เชื่อว่า เราไม่สามารถไปนิพพานได้อะ อะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น ต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้น อันนี้คือความเชื่อที่ผิดทุกคนสามารถไปได้อะค่ะ ลองศึกษาเรื่องจิตวิญญาณดู เฟิร์สแนะนำนะ ช่องครูปูเป้ปลดล็อกชีวิต เออ เขาแบบเหมือนอธิบายได้แบบกระจ่างและ และแบบไอ้นี่มากกว่านี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า มาดูไพ่ญาณโลกกัน ว่าไพ่ญาณโลกนะคะ อยากจะบอกอะไร อยากจะสื่อสารอะไรเพิ่มเติม ปวดหัว รวดเร็ว ธาตุน้ำเสียหาย ฟ้าเปิด เอ้ย สัมภาษณ์ หนาวหนาวร้อนร้อน สัตว์คู่บุญ บุญส่งถึง หมดทุกข์หมดโศก ทางที่ดี ปล่อยของ คุณงามความดี ธาตุดินเสียหาย ใช้ความคิด เลือกทางที่ดี ทางที่ดีขึ้นมาสองเลยเนี่ย ขอพร เปิดเยอะหน่อยนะคะทุกคน สิริมงคล คนน่ากลัวกว่าผี ผู้อยู่เบื้องหลัง โอเค หนึ่งเลยที่เฟิร์สเห็นคือรักษาสุขภาพดูแลร่างกายตัวเองนะคะ ตอนนี้เหมือนแบบเนี่ย ไม่รู้ว่าใครเนี่ย ตอนนี้อาจจะแบบเรื่อง เอ่อ อ้วน เอ่อ ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะ น้ำหนักเกินหรือเปล่า น้ำหนักเกินเกณฑ์ไหม ไม่ค่อยออกกำลังกาย หรือไม่ค่อยแบบกินอาหารที่มีประโยชน์ไหมนะคะ เหมือนแบบไพ่ขึ้นมา อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวคุณที่ปกปักรักษาคุณบอกให้คุณดูแลสุขภาพ กลับมารักตัวเอง สุขภาพเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะคะ จิตใจก็สำคัญ แล้วก็ เอ่อ เหมือนส่วนมากก็จะเป็นไพ่อวยพรเนาะ แล้วก็จะแบบมี เอ่อ เรื่องของสิ่งที่คุณทำ คุณงามความดีต่างๆนานา ในการอุทิศบุญส่วนกุศลบุญส่งถึง ไม่ว่าคุณจะส่งให้ใคร อันนี้เฟิร์สขอแนะนำให้แบบ เหมือนคุณเวลาคุณนั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามเนาะ ให้แผ่ไป แผ่เมตตาให้ทุกสรรพสิ่งเลย สรรพสิ่งให้ทั่วจักรวาลเลยนะคะ เพราะว่าคุณมี มีเยอะมากๆ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องแบบกลัวว่าแบบเฮ้ย มันจะไม่พอสำหรับเรา พอค่ะนะคะ เปลี่ยนความ เอ่อ ความเข้าใจใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะตัดสินใจไปทางไหน เลือกทางไหน ให้เลือกทางที่ดีให้กับตัวเองเสมอ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดี อะไรที่เป็นทางที่ดีนะคะ แล้วก็อยู่ในศีล อยู่ในศีลธรรม ก็คือยังไงอะ เอ่อ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน อันไหนที่ตัวเองเดือดร้อนทั้งกายหรือใจ หรือผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ อืม อันเนี้ยก็คือต้องระวัง เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างสัญญาต่อ สร้างพันธสัญญา เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ให้ ให้ แบบสมมติ อ่ะ เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ อย่างเช่นแบบอยู่ดีๆแบบเราอาจจะพูดแบบด้วยความหวังดีอะไรเงี้ย แต่พูดตรงเกินไป ใช้คำพูดแรงเกินไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เขาแบบอาจจะแบบเกลียดเราได้ อาจจะด่าอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นแบบเหมือนเป็นการสร้างสัญญา อันนี้ก็อาจจะต้องระวัง อันนี้เฟิร์สยกตัวอย่างนะ จริงๆมันมีมากกว่านี้ อ่ะ แล้วก็เรื่องของท่าน้ำเสียหาย อืม ก็น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ เอ่อ อารมณ์ความรู้สึก อันเนี้ยเหมือนแบบคุณก็ต้องดู ลองแบบเข้าไปดูขัดเกลาตัวเองว่าแบบ เออ มีในใจเราอะ มัน มันยังฟู มันฟูจริงไหม หรือมันยังมีอะไรที่แบบเรายังต้องแก้อีกไหม หรือว่าเรายังมีความสับสนในตัวเองไหม หรือตอนนี้เราเบิกบานทุกวัน แต่หรือถ้าเรายังมีความกังวลอยู่บ้างอะค่ะ คอยหมั่นฝึกสมาธิบ่อยๆ ทำสมาธิบ่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ อ่ะ แองเจิลสักหน่อยเนาะ อุ๊ย ไพ่ตก มันก็จะกระจัดกระจายเละเทะหน่อยนะคะ เพราะว่าเฟิร์สอัดหน้าบ้าน <laughs> โต๊ะมันเล็กอะ อ่ะ เริ่มเลยละกัน อุ๊ย อย่าเปลี่ยนใจ หนึ่งสองสองหนึ่ง ปรับมุมมองสมัยเถอะ สามสามสาม จงแน่วแน่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ทำเลยสิ รออะไรอยู่ สองหนึ่งสองหนึ่ง ตื่นรู้ได้แล้ว สองสองห้าห้า จงขอให้เราช่วยสิ หนึ่ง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  คำตอบคือใช่ หกเจ็ดแปด เธอทำได้ สี่เจ็ด มันยากก็จริง แต่มันเป็นไปได้ หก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  อย่าปล่อยให้เรื่อง อย่าปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือไป เจ็ดเจ็ด เราเห็นแล้วว่าเธอพยายามขนาดไหน ห้าหก เราอยู่ข้างๆคุณเสมอ สามสี่ห้า เส้นทางนี้เป็นของเธอ และสุดท้ายค่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง โอเค ประมาณนี้นะคะทุกๆคน เฟิร์สก็เป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะ ให้เราได้ตื่นรู้ไปด้วยกันพัฒนายกระดับจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ